สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลกับ หมูมหาลาภครับ หลวงพ่อแสวงวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับโอ้โห สำหรับหมูมหาลาภเป็นหมูจิ๋วเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ใครสนใจบูชาก็ติดต่อเฟซเอ็มสายบุญหรือไลน์ ไอ ดี ซุปเอ็มหกเจ็ดหกเก้าได้เลยมาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อน กับ หมูมหาลาภเสาห้ารุ่นมหาลาภนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำจัดสร้าง เก้า องค์ราคาจอง แปดพันห้าร้อย บาท และเนื้อเงินเนี่ย จัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ราคาจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห นี่ครับหมูนะดูรูปเต็มๆนี่รูปรูปจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่หมูแต่ตัวเล็กมากเลยนะ <laughs> นี่ครับด้าน อยู่อยู่ก้นก็จะต่อโค้ดสอเสือเสือย่อมาจากแสวงนะครับ หลวงพ่อแสวงแล้วก็เลขโค้ด run number อย่างนี้นะครับ มามาดูกันตัวอย่างองค์จริงครับ จิ๋วขนาดไหนเชียว จิ๋วขนาดไหนเชียวโอ้ย จิ๋วจนหาย <laughs> โอ้โห ใครจะบูชาเชิญได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวย สวัสดีครับโอ้โหเนี่ยมาดูเลขอยู่ก้นนี่เห็นไหมเลขอยู่ก้นโอ้โห โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ